สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูรถเกี่ยวข้าวครับ กำลังเกี่ยวข้าว ที่บ้านต่างจังหวัดครับเหลืออีกแปลงหนึ่งกำลังเกี่ยวเลยครับตอนนี้ พาทุกท่านมาชมเพลินๆ เดี๋ยวนี้สมัยนี้สะดวกสบายแล้วครับเกี่ยวข้าว นี่ต้องรีบเกี่ยวครับเนื่องจากว่าเห็นพายุจะเข้าน้ำกำลังจะมาต้องรีบเอาก่อนครับ เพราะว่าข้าวแก่แล้วถ้าปล่อยไว้ฝนตกหนักน้ำท่วมเกี่ยวไม่ได้ข้าวเสียหายหรือว่าน้ำหลากมา ข้าวเกี่ยวไม่ได้อีกเพราะว่าที่นี่ทุกปีครับน้ำท่วมทุกปี น้ำมาน้ำท่วม ก็เลยต้องรีบเกี่ยวเอาก่อนครับ เกี่ยวดูเพลินๆครับมี ให้ดู เนี่ยใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเกี่ยวเขาเรียกอุ้มบุญครับแถวนี้เรียกอุ้มบุญมาเกี่ยวใส่เสร็จแล้วก็เอามาใส่รถหรือใส่ยุ้ง ตากแดดนะครับให้แห้ง แต่ส่วนมากก็เกี่ยวเสร็จปุ๊บก็ขายเลย ก็เกี่ยวเสร็จขาย ตอนนี้ ครับเอา ข้าวมาเก็บไว้ครับมาไว้ที่ยุ้งที่ใต้ ที่ ยุ้งที่บ้านครับ อันนี้เอามาไว้ปลูกด้วยเอาไว้กินด้วยครับ เอาข้าวเขามีงวงครับมีท่อลงไปยื่นเข้าไปครับแล้วก็ ข้าวก็จะไหลตามท่อลงไปก็ไปกองไว้ครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แรงคนขนครับ สะดวกสบายขึ้นเยอะ ครับนี่ครับเสร็จแล้วครับเอามาใส่ไว้ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ